วันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนไปกินของกินเยาวราชตอนกลางวันนะครับผมซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่
วันนี้
I am chinatown เนาะเราเอารถมาจอดไว้ที่นี่ วันนี้เราขับรถมาเพราะว่ากลัวร้อน เราก็จะใช้ budget กันแค่ 2 คน 500 บาทเท่านั้นนะครับ ดูซิว่าจะพอไหมหรือว่าไม่พอ แต่ผมคิดว่าพอนะแพง
ผมคิดว่าเป็นลมก่อน
เพราะร้านที่เราจะพาทุกคนไปเนี่ยก็จะ ราคาไม่แพงแล้วก็อร่อยแล้วก็ ดังด้วย
แล้วก็ร้อนด้วย
จัดไปจะดังจริงไหมไปติดตามรับชมกันได้เลยไป
เราจะเริ่มเดินทางกันที่ถนนแปลงนาม โดยแพลนของเราวันนี้จะไปด้วยกันทั้งหมด 10 ร้าน เส้นทางการเดินทางจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าวนกลับมาที่เดิม แต่ละร้านก็จะอยู่ตามภาพนี้เลย ใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ 3 ชั่วโมง ส่วนเวลาที่เรามาเนี่ยประมาณบ่ายโมงนะ ก็อาจจะต้องทนร้อนนิดนึง เพราะบางร้านก็ไม่ได้เปิดตอนกลางคืน แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวร้อนก็สามารถไปติดตามชมคลิปเยาวราชตอนกลางคืนได้ ซึ่งก็อร่อยไม่แพ้ตอนกลางวันเลย แถมยังพาเพื่อนๆไปร้านลับอีกด้วย โอเค ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปชมกัน
ครับผมตอนนี้ครับเราก็อยู่กันที่ร้านแรกนะครับชื่อว่าร้านข้าวมันไก่แปลงนาม นับอยู่ในซอยแปลงนามเลยนอกจากข้าวมันไก่เนี่ยก็ยังมีข้าวหมูแดงหมูกรอบ มีเกาเหลามีก๋วยจั๊บด้วยชามละ60 บาทเนาะเดี๋ยวเรามาลองมาชิมกัน
ข้าวมันไก่ร้านนี้เป็นสูตรไหหลำที่มีเนื้อเหนียวนุ่ม และข้าวก็ยังเป็นเม็ดๆทำให้กินง่าย แต่ทางร้านไม่มีน้ำซุปให้นะ
มาดูข้าวหมูแดงหมูกรอบนะ จะมีหมูแดงนะหมูกรอบมีกุนเชียงด้วยแล้วมีต้นหอม
ข้าวหมูแดงของที่นี่ก็จะมีหมูแดงที่ชิ้นใหญ่มาก และมีรสชาติที่หวานหอมกลิ่นย่าง คลุกเคล้ากับน้ำซอสที่ราดมาเนี่ยคือฟินเลย ส่วนราคาก็จะเท่ากับข้าวมันไก่นั่นก็คือ 60 บาท
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านที่2ผัดมากินร้านขนมหวานกันบ้าง ชื่อว่าร้าน น้ำเต้าหู้ อยู่ตรงข้ามกันเยื้องเดินมาแค่ประมาณ5 ก้าวก็คือถึงเลยข้ามถนนมานะคะ ก็เราต้องไปออเดอร์ตรงนู้นแล้วก็จ่ายเงินที่ตรงนู้นนะคะ แต่ว่าบรรยากาศร้านก็คือนั่งได้ประมาณ8โต๊ะได้ แล้วก็มีที่นั่งเป็นโซนแอร์เย็นๆข้างในก็คือเย็นเย็นขึ้นเลยอ่ะดีขึ้นเลยนะแต่ข้างนอกก็ยังร้อนเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวเราขอสั่งเป็นตัวน้ำเต้าหู้เย็นราคา 35 บาทตรงนี้ บวกกับบัวลอยงาดำตัวนี้ 10 บาท เท่ากับ 45 บาท 1 แก้ว ส่วนของเคสจะสั่งเป็นเต้าหู้เกล็ดน้ำแข็งตัวนี้ 45 บาท แล้วก็จะเป็นอะไรดีอะแล้วก็อันเนี้ยบัวลอยมันม่วงราคา
น้ำตาล ป่น
ทรายแดง
น้ำตาลทรายแดงแล้วก็อันนี้น้ำตาลทรายขาวก็สามารถเติมความหวานได้ถ้ายังไม่หวานนะครับนี่นะครับเขาจะให้ช้อนไปด้วย ชิมบัวลอย ไหนอะ เขาลืมใส่มา เจอแล้วเจอแล้วเย้เจอแล้ว
เกือบแหละ
เกือบละเกือบ
เกือบทักทวงแล้วนะ
ไปโวยดูไส้ บัวลอยเขาแข็งมาก มันน่าจะแข็งเพราะว่าโดนความเย็น งาอร่อยมีความหอมแล้วก็มีความแบบเข้ม แล้วก็กลิ่นเนี่ยชัดมาก ว้าว
กินแล้วนะ1 2 3ปลาท่องโกะน่ากินมากหลังจากการกินมาประมาณครึ่งแก้วแล้วน้องเค้ก recommend ตัวนี้นะตัวที่เป็นน้ำเต้าหู้เกล็ดน้ำแข็งเพราะว่ามันจะมีความแบบฉ่ำๆที่มันเท่ากันทุกน้ำทุกจุดอะแล้วมันละลายช้ากว่าแล้วมันก็ยังเย็นนานกว่าตัวนี้ไอตัวที่เป็นน้ำเต้าหู้ธรรมดาพอน้ำแข็งมันละลายหมดใช่ปะ มันก็ไม่มีแบบ texture อะไรให้เคี้ยวอะเนี่ย recommend นะคะ
เดินต่อมาอีกนิดนึงก็จะเจอร้านในตำนานหน้าศาลเจ้า ที่ตอนผมมาเนี่ยเขาเพิ่งเปิดเลยแต่คิวยาวมาก ไปลองชิมกัน
อันนี้เราอยู่กันที่ร้านที่3นั่นเองนะคะก็มากินตัวขนมจีบแป๊ะเซี๊ยะนั่นเองเราสั่งมาทั้งหมด6ลูกอยู่ที่21 บาทมันเป็นลูกละ 3.5 บาทเท่านั้นแต่ว่าคนต่อคิวยาวมากเลย ยังไม่ได้กินเลย <laughs> เพิ่งเปิดเมื่อกี้เราออกมาจากร้านน้ำเต้าหู้เดินมาประมาณ19ก็จะถึงนะคะเดินมาจิ๊บๆเป็นสามเหลี่ยม19แต่ว่าเป็นอาแปะ2คนช่วยกันขายแบบว่าน่ารักมากเลยเขาก็จะแบบทำกันรวดเร็วแบบเป็นระบบมากเลยนะแต่ว่าอร่อยอ่ะ
คือหมูก็ไม่ได้เยอะนะแต่ว่ามันอร่อยด้วยน้ำจิ้มแล้วก็มีพริกมีกระเทียมว่ามันเป็นแป้งที่ผสมกับหมูที่แบบมันลงตัวแล้วก็พอดีกัน
รสชาติน้ำจิ้มอร่อยเป็นน้ำจิ้ม
ใช่ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านหลงโถวคาเฟ่เมื่อกี้เราไป ร้านกาแฟเอียแซมาเนาะแต่ว่าเขาปิดปรับปรุงเราก็เลยใช้แผนสำรองนะมาร้านนี้แทนใกล้ๆกันแล้วก็มีแอร์ด้วยร้อนมากนี้มีติ่มซำด้วยแบบนี้ ว้าวว้าวแต่เราไม่ได้สั่งเรามากินกาแฟเฉย เราสั่งเป็นกาแฟลาเต้เย็นนะครับ ที่คนมาด้วย เอ้ยไม่ใช่มันเป็นขนมเว้ย เราต้องคนกัน คนให้ดูด้วย ไม่หวานเลยครับลืมบอกไปว่าหวานน้อยแต่อันนี้เขาไม่หวานเลยนะครับ เป็นกาแฟแบบนมเลย ไม่ใส่น้ำตาลโอ้แต่โอเค มันยังมีความหอมของนมอันนี้คือเขาเรียกว่าบิสกิตครับเป็นขนมปังอบกรอบ เอาไว้กินคู่กับกาแฟ กรอบไหมกรอบไหม อันนี้รีวิวตามจริงนะว่ากรอบไม่กรอบตอนกลางคืนเขาจะไม่ขายกาแฟเว้ยเราก็เลยมาตอนเช้าเพื่อที่จะมากินกาแฟร้านนี้ซึ่งบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแก้วนี่เป็นแก้วเก๊กฮวยด้วยเท่มากเดี๋ยวไปต่อกันที่ร้านที่5จะเป็นร้านอะไร ไปลุ้นกัน
แล้วตอนนี้เราก็เดินมาที่แยกหมอมี ซึ่งเป็นที่ตั้งของร้านที่ 5 และ 6
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านลอดช่องสิงคโปร์เจ้าดังเจ้าเก่าในตำนานแล้วก็มาเป็นถ้วยแบบนี้กับน้ำแข็งใสก็คือกินน้ำแข็งทุกร้านเลยอะตอนนี้เอาไม่อยู่แล้ว
เพราะผมชอบพามากินตั้งแต่แก้วละ10 บาทแต่ตอนนี้แก้วละ30ละ เวลามันผ่านไปรวดเร็วมากแต่จริงๆ30 บาทก็ยังถือว่าถูกนะต้องบอกก่อนนะว่า ลอดช่องสิงคโปร์ที่เนี่ยไม่เหมือนลอดช่องทั่วไปนะให้ดู จะเป็นลอดช่องที่เป็นวุ้นๆเหนียวๆปกติเจอจะเป็นสีเขียวที่เป็นเขียวเข้มๆเลยใช่ป่ะอันเนี้ยจะเป็นเขียวอ่อน
เออแบบนี้ดี เอามือออก
ลงน้ำเนี้ยก็เป็นนม บวกกับกะทิอร่อยถือว่าเยี่ยม และนี่ก็คือร้านที่ 5 ของเรา
ตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่ร้านที่ 6 กันแล้วนั่นก็คือร้านที่เดินจากลอดช่องสิงคโปร์มาประมาณ 5 ก้าว ก็คือน้ำเต้าทองนั่นเองค่ะ ไอ้นอกอ่ะ อ่านว่าคั้นกี่ตั้งหี โหลเลียงเต๊ะโหลเลียงเต๋ใช่ปะ ต้นตำรับ121 ปี อ่านเอาเองได้ไหมอ่ะก็เดี๋ยวเราจะสั่งนะคะเป็นเมนูนี้
น้ำขมน้อยนะครับ ก็จะเป็นน้ำขม 30 นะครับ แล้วก็เป็นเก๊กฮวย 70%ก็ทำมาเพื่อตอบโจทย์คนที่ต้องการที่จะทานน้ำขม แต่ว่าทานขมได้ไม่เก่งอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นตัวนี้ครับ
มันเป็นแบบร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้เพิ่งซื้อครั้งแรกเลยค่ะเดี๋ยวจะลองชิมรีวิว
นะครับ
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะอันนี้พี่เขาเป็นฝ่าย marketing ของร้าน
ใช่ครับ
ปกติเมื่อก่อนมันจะเป็นแก้วเห็นน้ำเต้าข้างหลังป่ะเห็นก๊อกป่ะ ตอนแรกเขาจะเป็นแบบแก้วเรียงๆกันเลย10 บาทปุ๊บกินเลยแก้วนึงยืนกินอ่ะกินแล้วก็วางแก้วแล้วก็ไปได้เลยหลังจากโควิดอ่ะเขาก็ไม่ได้มีเป็นแก้วกันแล้ว ก็กลายเป็นแบบขวด อย่างนี้แทนเนาะก็อันนี้25 บาทร้อนมากเขาทำสดๆเลย
อ๋อใช้ 35
อ๋อ โอเคฮะ
โอเคได้ค่ะ
เปิดเลยครับเปิด ให้ดูก่อนอันนี้คือน้ำตาล 0% นะคนลดน้ำหนักกินได้นะครับหรือคนไม่อยากอ้วน หอมหล่อข้างกล้วยมาเลยนะครับ โอ้โห ขมว่ะ มันขมอยู่เลย
นี่ขนาดขมน้อยแล้วนะ
ขมจริงแต่มันมีหวานเหมือนมันมีตัดขมแบบลึกๆเลยเขาเรียกอะไรโคนลิ้น
หวานอมขมกลืนเหรอ
แต่ว่ากินได้มันกินแล้วมันมีประโยชน์ไงเขาบอกว่าปรับสมดุลธาตุในร่างกาย เดี๋ยวไปอ่านแป๊บนึงนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านที่ 7 แล้วนะชื่อว่ากู่หลงเปาเนาะร้านนี้จะเป็นร้านซาลาเปาโบราณเขาจะเอาซาลาเปาเนี่ยไปอบในเครื่องเนาะเป็นร้าน ดั้งเดิมมั้งแต่จริงเขาจะมีร้านใหญ่นะแต่ไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้แวะมาชิม1ลูกตอนนี้เขาเอาซาลาเปาเข้าไปอบข้างในอยู่รอประมาณ5 นาที ร้านเนี่ยจะอยู่ตรงเป็นศูนย์นาฬิกาตะกี้เดินมางงเดินผ่านไปเลยแต่ว่าร้านหน้าร้านมันมีแค่นี้เองเล็กๆนะครับเดี๋ยวรอมาแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ก็ได้มาเป็นถุงแบบนี้แล้วก็มีหลายไส้เลือกแต่ว่าเป็นไส้แปลกๆอ่ะกินเป็นแค่นี้อ่ะ
อันนี้ไส้หมูสับไข่เค็ม ว้าว
texture แรกที่กัดก็คือกรอบร้อนแล้วก็แป้งมีรสชาติไม่ใช่แป้งจืดอ่ะมันไม่ใช่แป้งขาวมันเป็นซาลาเปาแป้งเหลืองเห็นปะเห็นที่เขาเขียนปะเป็นซาลาเปาแป้งเหลือง เพิ่งเห็นอันนี้เป็น แบบแรกที่แรกแล้วก็ชอบของทอดก็เลยเผื่อใจคะแนนจิตพิสัยให้กินพิเศษนิดนึงนะ
ครับแล้วตอนนี้เราก็วนกลับมาที่เดิมแล้วเนาะแต่ว่าเรายังเหลืออีก3ร้านด้วยกันซึ่งมันก็อยู่ละแวกนี้แหละแล้วเราจะไปต่อกันที่ร้านที่8กันเลยนะครับเป็น ร้านน้ำ
น้ำบ๊วยเลมอนเยาวราชร้านเป็นหัวมุมเล็กๆ ตรงข้ามกับตัว chinatown ที่เป็นห้างเลยนะคะ ราคาแก้วเล็ก 12 บาท แล้วก็แก้วใหญ่อยู่ที่ 23 บาท มีทั้ง บ๊วยเม็ดบ๊วยรสเค็มบ๊วยหวานบ๊วยลอยไม่รู้แบบหลากหลายอ่ะขายเป็นลูกอมบ๊วยอ่ะแล้วก็เป็นน้ำแบบบ๊วยที่เป็นแบบบรรจุแบบขวด แล้วก็เป็นแก้วแบบตักน้ำแข็ง แบบนี้ ไม่อยากจะบอกว่ากินบ๊วยไม่เป็น แต่ว่าเดี๋ยว
ชิม
ลองทำให้ดูหนึ่งสองสามตอนนี้ โอ้ว่ามันก็สดชื่นอยู่นะ
<laughs>
เอ้ยมันอร่อยอร่อยอร่อย ปกติมันถ้าบ๊วยเลยมันก็จะแบบฝาด แต่พอมันใส่มะนาวเข้ามามันก็เลยมีความแบบ มี texture มากขึ้น 12 บาทถูกๆ ซื้อๆกินไปเถอะอากาศร้อน
และแล้วเราก็เดินทางมาที่ร้าน ba hao tian mi เป็นร้านของหวานเจ้าดังพร้อมกับมุมถ่ายรูปสวยๆ
เราก็เดินทางมาถึงร้านที่ 9 แล้วนะครับ มันจะเป็นประตูรูปนี้ เพื่อนๆคงเคยเห็นกัน เราสั่งมาเป็นเขาเรียกว่าพุดดิ้ง เป็นพุดดิ้งอะไรวะ ไปอ่านเมนูกัน เดี๋ยวมา พุดดิ้งโกจิเบอร์รี่ จะเป็นเมนู signature เนาะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ดู
สีดูดีจังเลยอ่ะ ตั้งแต่ทำ
นั่งกินกันแบบเรียวๆ เดี๋ยวชิมกันว่าเป็นยังไง หวาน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 มันมัน ปกติผมไม่ค่อยชอบกินขนมหวานแบบพวกนี้นะ แต่อันนี้อร่อยชอบ คือตัวพุดดิ้งอ่ะมันจืด เป็นความนม ผสมกับน้ำที่เป็นน้ำตาลทรายนั่นแหละ ราคา108 บาทนะลืมบอก
นี่นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านที่10ด้วยกัน เป็นร้านสุดท้ายเพราะว่าตอนนี้จะต้องมีอีกกระเพาะหนึ่งแล้วอ่ะเพราะว่ามันเก็บไม่ไหวแล้วเดินมาจากร้านบ๊วยเลมอน 15 ก้าว ก็จะมาถึงร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านชามนิ้ว อันนี้นะคะเราสั่งเป็นตัว signature ตัวนี้อุ้ยตัวนี้ ราคา75 บาทเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่เหมือนใครด้วยเราสั่งมาแบบไม่เผ็ดนะคะเพราะเราไม่ไหวแล้วอีกอย่างหนึ่งเราสั่งตัวนี้มา recommend อีกแล้วครับ ก็คือเปาะเปี๊ยะหมูกุ้งกุ้งหมูนั่นเองนะคะ75 บาทเอ้ย70 บาทร้านไหนถ้าอยากให้เราสั่งก็แนะนำให้เขียนในคอมเมนต์เอาไว้แบบนี้แหละ
อิ่มทั้งวันแน่นอน เกี๊ยวหมูเหรอ
กัดนิดนึงนะ
เอาเลยทั้งคำเลย
เป็นเกี๊ยวกุ้งด้วย
เนาะ
นึกว่าเกี๊ยวหมู
คือเขาจะมีน้ำซุปมาให้ด้วยเนาะชิมน้ำซุป รสชาติหวานๆเค็มๆเป็นซุปเหมือนซุปบะหมี่ ชอบตรงนี้ว่ามีกากหมูด้วย ชอบกากหมู
เขามีขายกับกากหมูแยกด้วยนะ
เหรอ
25 บาท
ถ้าคลุกกับกากหมูจะอร่อย มันเหมือนเส้นเล็กแห้งอะที่มันคลุกกับซีอิ๊วดำแล้วเส้นก็จะ หนืดๆเหนียวๆเป็นแบบคลุกคลิกเนี่ยดูข้างใต้ก็จะมีน้ำนิดๆหน่อยๆประมาณนี้ถั่วงอก
ถือว่าเป็นรสชาติที่ไม่เคยกินที่ไหน
แปลก
ไม่เคยกินที่ไหน
หมายถึงว่าหากินยากต้องมากินที่ ได้ปอเปี๊ยะมาแล้วเนาะเป็นปอเปี๊ยะ กุ้งหมูหน้าตาเป็นแบบนี้เลยมาพร้อมกับน้ำจิ้มหวานถั่วซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีพวกวุ้นเส้นแครอทกะหล่ำปีเนาะแล้วก็หมูปรุง
มืออ่อนแล้วนะ
คือมันเข้ากันดี เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดในร้านนี้เนาะเหมาะสมฮะอร่อยมาก ก็ครบกันไปแล้วนะครับกับ10ร้านเยาวราชตอนกลางวันก็อาจจะร้อนหน่อยนะครับ แต่ความอร่อยยังเหมือนเดิม ใน10ร้านนี้ถ้าเพื่อนๆชอบร้านไหนนะก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะว่าชอบร้านนี้เคยมากินหรือยังอะไรเงี้ยมาคอมเมนต์กันได้พูดคุยกันได้เนาะหรือมีร้านอะไรที่แนะนำเพิ่มเติมก็สามารถบอกผมได้เนาะเดี๋ยวผมจะ ตามไปกินสำหรับวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปพวกเราจะพา เพื่อนๆไปกินที่ไหนก็สามารถติดตามชมได้ในตอนถัดไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
สวัสดีครับลูก